ศาลอาญาคดีทุจริตเบิกตัวพันตำรวจโทบัญญินจำเลยในคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาเพื่อนัดตรวจพยานหลักฐานนัดแรกโดยเจ้าตัวขอเลื่อนการส่งพยานหลักฐานและขอให้การปฏิเสธพร้อมสู้คดีนอกจากนี้เวลาอยู่ในเรือนจำถูกขังเดี่ยวถูกใส่ตรวนและถูกปฏิบัติเยี่ยงสัตว์และไม่รู้เห็นกับเรื่องราวที่เป็นข่าวเรื่องการแหกคุกขณะที่นายสมศักดิ์รัฐมนตรีว่าการยุติธรรมย้ำการใส่ตรวนผู้ต้องขังเป็นไปตามเหตุอันควรและไม่มีการปฏิบัติเยี่ยงสัตว์อย่างที่พันตำรวจโทบัญญินอ้างในศาลอย่างไรก็ตามเรื่องแผนการแหกคุกของพันตำรวจโทบัญญินตามที่2คนสนิทอ้างนั้นพันตำรวจเอกอเนกรองผู้การกองปราบบอกคดีนี้เตรียมแจ้งข้อหาพันตำรวจโทบัญญินกระทำผิดในข้อหาจ้างวานและกระทำให้ผู้ถูกคุมขังหลุดพ้นจากการคุมขังมีอัตราโทษจำคุกขั้นต่ำ5ปีปรับอีก 100,000 บาทพร้อมขยายผลทนายความและผู้เกี่ยวข้องอีกหลายคนด้านนายบัญชาทนายความพันตำรวจโทบัญญินปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการยื่นประกันตัว2คนสนิทให้ออกจากเรือนจำร้อยตำรวจโททรงกลดรองสารวัตรสน.วังทองหลางยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุฆ่านางสาวพิมชลาพรภรรยาภายหลังเขาให้ปากคำกับตำรวจลาดพร้าวทั้งที่ก่อนหน้านี้ปฏิเสธไม่ได้ก่อเหตุโดยบอกว่ามีปากเสียงกันแล้วใช้ปืนเจาะที่หัวจนเกิดปืนลั่นตำรวจจึงแจ้งข้อหาฆ่าคนตายทันทีส่วนต้นสังกัดให้ออกจากราชการทันทีด้านแม่ผู้ตายเผยสามีลูกสาวเจ้าชู้และมีการคบซ้อนจนลูกสาวพบแอบไปจดทะเบียนซ้อนจนมีลูกชายอีกด้วยส่งผลให้ลูกสาวมีอาการซึมเศร้าและรู้สึกดีใจที่คนร้ายก่อเหตุรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงสิบเอกณรงค์ชัยหรือหมู่อาร์มเสมียนงบประมาณกรมสรรพาวุธทหารบกขึ้นศาลทหารรับทราบข้อกล่าวหาหนีราชการโดยมีแฟนคลับแห่ให้กำลังใจอย่างสสรังสิมันต์และนายวีระสมความคิดหลังถูกข่มขู่ที่ออกมาแฉเรื่องการทุจริตเบี้ยเลี้ยงภายในกรมสรรพาวุธอย่างไรก็ตามศาลให้ประกันตัวหลังยื่นเงินสดประกันตัว 50,000 บาท หัวหน้าพรรคประชาธรรมไทยแถลงพร้อม7พรรคเล็กยืนยันไม่เคยเรียกร้องให้มีการปรับครม.แต่หากมีการปรับครม.ก็อยากให้นายมงคลกิจตัวแทนกลุ่มเป็นรัฐมนตรีและอยากให้11พรรคร่วมบริหารประเทศด้านนายมงคลกิจบอกเป็นคนถนัดด้านเศรษฐกิจแต่ทางนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ให้โอกาสทำงานขณะที่สมาชิกพรรคเล็ก11พรรคทยอยยื่นใบลาออกต่อกกต.รวมตัวตั้งพรรคไทยอารีราษฎร์และพรรคไทยยั่งยืน สบค.พบผู้ป่วยใหม่3รายส่งผลยอดสะสม 3,151 รายพร้อมเตรียมออก 22 กฎรองรับการปลดล็อกผับบาร์คาราโอเกะด้านดร.สุวิทย์รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาโพสต์เฟซบุ๊กสารพันธุกรรม mRNA ในลิงสามารถนำมาทำวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 ได้ดีพร้อมเตรียมกระตุ้นเข็มที่ 2 ขณะที่พนักงานเวชกิจฉุกเฉินกว่า 100 คนเรียกร้องขอความเป็นธรรมต่อผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการบรรจุข้าราชการ 4.5 หมื่นคนใน 24 สายงานในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาด